อ่าโอเค เอาสายสายเบลไว้ นี่มาดูการจัดการ tensor ข้อข้อเด่นของ tensor คือการ จัดท่า ให้ตัว นักกายภาพคนหนึ่งจับคนไข้ไว้ ที่บริเวณเข่านะครับ ขาเป็นท่ากบเราเรียกท่ากบ ถ้าจัดท่าถูกเนี่ย อย่างอื่นไม่ยากนะจับ เราดูตรงนี้จับ iliac crest นะนี่กระดูกเชิงกรานเนี่ยอย่าเดินเร็วด้วยเดี๋ยวตาลายนี่ ตรงกลาง นะเราก็คำหาใต้กระดูกเชิงกรานนะ ก็กดลงไป กดแถวนี้เองง่ายๆนะตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อ tensor fascia ต่อเป็น fascia มาที่ band ตรงนี้ กดโดนนี่ต้องล้าวไปข้อเท้า กดค้างไว้ประมาณสัก เก้าสิบวินาที ก็แก้ไขอาการปวดขาหนีบปวดข้างขาพวกนี้ปวดขาลงข้างข้อเท้าอย่างนี้ได้ ไม่ต้องกดแรงนะครับแต่กดค้างไว้ใช้ใช้การค้างเนี่ยให้ให้ถึงจุดเวลาของมัน ประมาณครึ่งเพลงนะ ครึ่งเพลงก็เพลงสามนาทีครึ่งเพลงก็เก้าสิบ สำคัญอย่าลืมนะตรงสำคัญก็คือต้องมี นักกายภาพอีกคนหนึ่งจับที่ พับขาไว้นะอย่าให้ไม่งั้นมันก็จะเหยียดขาออก ไปลองฝึกดูง่ายๆนะแบ่งระดับให้ดีชุบ ชุบจับตรงนี้ ให้ดี ถ้าไม่จับไม่ได้ต้องจับขาไปเรื่อยอย่างนี้ คนที่จับก็เป็นหมอนะนะโอเค